หลังจากที่พ่อผมเสีย ผมได้นำร่าง ของพ่อมาทำฌาปนกิจศพ ที่วัดตอนแรกก็กะว่าจะไปทำกับบ้านล่ะครับ แต่ที่นี่ คือว่า กับบ้านน่ะมันแคบมันสถานที่คับแคบนะครับ ก็เลย เออเอาไปวัดดีกว่า มันสะดวกง่ายดีแล้วก็สถานที่ก็กว้างได้เพราะว่า เผื่อแขกเหรื่อไปมาก็จะได้มีบ่อนนั่งบ่อนยืนนะครับ แล้วผมก็ได้ นำศพ พ่อผมไว้กับวัดสามคืนนะครับสามคืนสามวันนะครับ และพอช่วงเย็นกลางคืนนี่ก็ต้องมีคนนอนเฝ้า คนที่นอนเฝ้านั่นก็มีมีผมมีแม่แล้วก็ มีญาติพี่น้องของผมนะครับและอีกคนนึงก็คือลุงชัย ลุงชัยแกไม่ใช่ลุงลุงของผมแท้ๆหรอกครับแกคือ แกคือลุงข้างบ้านแต่แกเป็นเพื่อนกับพ่อผมมาตั้งแต่น้อยเป็นเพื่อนสนิทกันมาเป็นเพื่อนรักกันเลยนะครับ ไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันมีอะไรก็จะแบ่งกันกินนะครับ ตอนที่พ่อผมเสียใหม่ๆแกเสียใจหลายแกเสียใจมากเลยครับร้องไห้จนแบบ ร้องจนไม่มีน้ำตาแล้วนะครับแกเสียใจหลาย แกก็มานอนอยู่กับผมสองคืนพอคืนที่สาม แกบอกว่า แกเวียนหน้าแกอยากจะขอกลับไปนอนกับบ้าน ถ้าคืนนึงเดี๋ยวเช้าก็จะมาแต่เช้า อันนั้นก็เลยผมก็เลยว่าถามว่าเอาลุงแล้วลุงจะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไหวไหม ลุงแกก็บอกว่าไหวเพราะว่าวัดกับบ้านมันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ห่างจากวัดประมาณสักโลกว่าๆนี่แหละ พอพูดจบแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปเอ้ยไม่ใช่ออกจากบ้านออกจากวัดไป ออกจากวัดไปพอแกไปถึงบ้านแกก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวปูที่นอนเตรียมเจ้านอนแล้วล่ะอืมพอ พอเสร็จแกก็ออกมาปิดประตูจะเข้านอน พอปิดประตูปุ๊บพอแกหันหลังให้ประตู แกก็ได้ยินเสียงมีคนมาเรียกแกว่าไอ้ชัยไอ้ชัยไอ้ชัย แกก็เลยอ้าว อันนี้มันก็ดึกค่ำมืดดึกดื่นแล้วใครมันมาเรียกกูวะแกพูดคนเดียวนะแกพูดกับตัวเอง ใครมีธุระอะไรกับกูจนมาค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้แกก็เลยออกไปเดินเปิดประตู พอแกเปิดประตูเสร็จแกก็ไม่เห็นมีใครแกก็เดินดูอ้อมบ้านดูอ้อมบ้านก็อืมมันก็ไม่เห็นมีใครใครมาเรียก เรียกก็หูฝาด แล้วแกก็กลับเข้าบ้านไป แกปิดประตูแกให้หลังแกแกกำลังจะเข้าบ่อนนอนแกก็ได้ยินนี่แก ไอ้ชัยไอ้ชัยไอ้ชัยอ่ะแกก็เรียกเขาก็เรียกแกแต่ที่นี่แกก็ ตั้งใจฟังเอ้า อันนี้มันเสียงไอ้ทิศนี่หว่าไอ้ทิศก็คือชื่อของพ่อผมเลยครับพ่อผมชื่อทิศ แกก็เรียกไอ้ทิศโอ้สงสัยมันตามกูมาแต่วัดเลยนะแกพูดก็แกพูดกับตัวเอง ทีนี้แกก็เลยพูดขึ้นมาว่า ไอ้ทิดเอ้ย มึงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรดอก มึงไปสู่สุคติเถอะ มึงไปสบายเถอะ เพราะลูกเต้ามึงก็ใหญ่หมดแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง มีงานมีการทำหมดแล้วนะ แกก็พูดไปกันนี่ พอแกพูดจบแล้วแกก็หันหลังกลับเข้าบ่อนนอน พอพูดจบก็ไม่มีอะไร เสียงอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่ว่าต้องเผาศพพ่อผมแล้ว วันฌาปนกิจศพแล้ว วันนั้นก็จัดเสร็จงานเผาศพเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมก็พาแม่แล้วก็พี่น้องมานอนกับบ้านแล้ววันนี้ก็เป็นคืนแรก คืนแรกที่ว่าจะได้นอนบ้านหลังจากที่ว่าพ่อผมเสียไปนั่น ก็เป็นคืนแรก แล้วคืนนี้ก็เป็นต้องนอนตะวันดา เพราะว่า เพราะว่าต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่าต้องตื่นไปเก็บอัฐิเก็บกระดูกนะครับ ถึงจะเสร็จสรรพพิธี เขาเขาเลยพากันรีบเข้านอนผมส่วนผมนอนใน ในห้อง ในห้องพ่อที่ว่าพ่อผมเสียนั่นนะ ส่วนแม่แม่ก็นอนก็นอนอีกห้องนึง แล้วอีกคนอื่นๆก็นอนต่างคนต่างนอนนะครับ พอผมนอนตกกลางดึกผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ผมก็ได้ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมาอ้อมผมแม่ เดินกลับไปกลับมา เพราะว่าผมนอนกับพื้นเนาะ ผมนอนเสื่อ เดินกลับไปกลับมา เดินไปสักพักนึง แต่ก็เดินไม่นานดอก พอสักพักนึงก่อน เอ้า เสียงเดินหาย แต่ก็จะมีเสียงอยู่ข้างนอกแก เสียงได้ยินข้างนอก เสียงโคกกากโคกกากเหมือนกำลังจัดของจัดของ ผมก็เลยเอะใจ อ๋อ สงสัยจะเป็นเพราะแกมาเดี๋ยวนะ อะไรประมาณนี้นะ ผมพูดคนเดียว แล้วที่นี่ ผมเพราะว่าตอน ตอนแกยังมีชีวิตอยู่นะ แกเป็นคนเออชอบจัดข้าวจัดของเป็นระบงระเบียบอะไรอย่างงี้นะ อะไรไม่เป็นระเบียบแกก็จะมาจัดนู่นนี่นั่นทำไปเรื่อยเปื่อย ผมก็เลยโอ้สงสัยพ่อแกมาจัดของให้ <laughs> แต่ที่นี่ก็ อ่าเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็ไปเก็บอัฐิเก็บกระดูกของพ่อบรรจุเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็พาแม่กลับบ้านนั่งรถกลับมาบ้านพอมาถึงบ้านแม่ก็ลงจากรถก่อน ผมก็มัวแต่เก็บของอยู่บนรถแต่เราพอแม่พอผมกำลังเก็บของ ผมก็ได้ยินเสียงแม่ร้องไห้ ผมก็เลยวิ่งมาดูคิดว่าแม่แกเป็นอะไร ผมก็เลยถามแม่เป็นอะไร กูกูเห็นพ่อมึงอ่าพ่อมึงนี่คือว่าเป็นภาษาโคราชนะครับพ่อมึงแม่มึงเขาเรียกกันพ่อกับแม่อะไรนี่นะครับ อ่าแกผมก็เลยถามแม่เป็นอะไร แม่ก็เลยบอกว่า กูเห็นพ่อมึงน่ะ ยืนเลยนั่งไม่ใช่ยืนนั่ง นั่งอยู่ก็แค่หน้าบ้านเดแล้วผมก็ถามแม่แล้วแกพูดอะไรไหมล่ะอืมแกไม่ได้พูดอะไรดอกแกได้แต่ยิ้มยิ้มพอสักพักนึงก็หายไป ผมก็เลยบอกแม่พ่อแกคงไปดีแล้วแหละแกคงไปสบายแกคงไปสู่สุคติแล้วแหละไม่ต้องไปคิดมากดอก อืมเดี๋ยวตั้งแต่หลังจากนั้นมาผมกับแม่ก็ไม่เคยเจอแกอีกเลย